ขอเชิญเที่ยวงานประจำปี เพ็ญเดือน 3 วัดพระบรมธาตุนครชุม 11 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2568 ทำบุญมาฆปุณณมี ปิดทอง ไหว้พระสักการะพระบรมธาตุเจดีย์ชมขบวนพระยุหยาตรา นบพระเล่นเพลง ชิมข้าวหลามเงินแสนกระบอกใหญ่ การแสดงบนเวทีกลาง รำวงย้อนยุคภาพยนตร์ จอใหญ่ ลิเกดัง 3 คณะ 11 กุมภาชม ลิเกคณะวินัยเดิมพัน 13 กุมภาคณะยอดอร่อย 14-15 กุมภาคณะโคกสลัน อย่าลืม ห้ามพลาด 11 ถึง 15 กุมภาพันธ์ อิ่มบุญ สุขใจ เที่ยวงานประจำปี เพ็ญเดือน 3 ข้าวหลามแสนอร่อย ณ วัดบรมธาตุนครชุม ตำบลนครชุม อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร